ເຮັດແນວໃດນີ້ພໍ່ນ້ອຍ?
ລາບສະດຸດ.
ລາບສະດຸດ ສະດຸດຕອນຫຼືສະດຸດນ້ຳ?
ເຮັດລາບເອົາເດີພໍ່ນ້ອຍ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດຄືມື້ນັ້ນເດີ.
ເຮັດລາບສະດຸດຫຍັງວະ?
ສະດຸດສະດິດກໍເຮັດຢູ່ນະ.
ເລີ່ມເຖິງແລ້ວ.
ຈະແລກຜູ້ບໍ່ມັກເນາະ.
ມັນກິນອັນນີ້ ມື້ນັ້ນກໍກິນອັນໃໝ່ອີກ.
ເອີ ກໍເຮັດ.
ບໍ່ ເຈົ້າເຮັດລາບປາຄໍໂດກິນເພິ່ນສອງຄົນມື້ນັ້ນເນາະ ເພິ່ນຍັງຄືແຊບແລ້ວດຽວນີ້ໄດ໋.
ປາຄໍໂດ
ປາແດກມັນບໍ່
ໂອ້ ປາຄໍໂດ
ຮະ
ມັນຢາກສົມ.
ແຕ່ພຸ້ນນາ ແຕ່ແລກພຸ້ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ປີ ຈັກເທົ່າໃດປີ
ລາບປາຄໍໂດ.
ປາຄໍໂດອັນໂຕນີ້
ເອົາແລ້ວບໍ່ລຸງເພັດຈ້ະ?
ໃສ່ແນ່ນອນຫັ້ນ
ແມ່ນເນື້ອທັງເປັນ ເຂົາເຮົາແໜ້ນ
ນ້ຳມັນ
ຖືກເຊົ້າເດ້ ໃສ່ໃສ່
ມີຕົວແມ່ໄຂ່ເນາະ.
ເອີ ທີ່ຕຸ່ມ
ແມ່ນຫຍັງ?
ເອົາອອກແລ້ວລະແພ້ຈະເຊັດຊະ ເຈົ້າຄຳກັບປູນເອົາໃຫ້
ກ້ອຍນັ້ນແຫຼະກຸ້ງ
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຈະຊິໄປຈີ່ບໍ່ແຫຼະ
ຕຳກະຄັກເລີຍກຸ້ງ.
ເຮົາມາຄົບມືເຈົ້າ ກັນນັ້ນບໍ່
ນາ
ຢູ່ຂໍທານບໍ່ ເພາະວ່າອັນ
ໝົກບໍ່ມັນໄປຊື້ຂະໜົມ
ເປັນລອຍໄປບວດບໍ່ໄດ້ນະ
ໃຜ ໃຜ
ຍັງບວກມາເບິ່ງກ່ອນໝູຕົວ
ເບິ່ງກ່ອນໝູ
ມຶງໄປເຮັດຫຍັງມາຢູ່ຫັ້ນ?
ບວກບໍ່ຫຼັງບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ຍຳໆ ລົດໝູສັບເລີຍ ຍຳໆ ລົດໝູສັບເລີຍແລ້ວ. ຂ້ອຍຊິກິນຕາໂຫຼມັນເລີຍຂ້ອຍ ແຊບ.
ເອົາສີມັນ ເອົາສີມັນເບິດນີ້ ເອົາຫາງ ຫົວກໍເອົາ ໂຕກໍເອົາ ທ້ອງກໍເອົາ
ກະດູກກໍເອົາ ກິນເລີຍເວີຍ.
ເຮັດແລ້ວທາງຂຶ້ນປະມານຂ້ອຍເດີ ຢ່າເຮັດເດີ ບໍ່ເດີ.
ເອີ ມັນຟ້ອງແລ້ວນະແມ່.
ມື້ນີ້ເຮັດແບບເດັດໆແລ້ວເນາະພໍ່ນ້ອຍເນາະ.
ນ້ຳໂປະ ພໍ ມາຕົ້ມ ມາປົງ ມາປຸງ.
ໃສ່ບາດກ່ອນ.
หอมในซอยเหมือนหรือบ่ ว้ายเจ็บแมว
โอ้ ยัง
ยังไหน
ถอนบ่ โอ้โหนี่ต้องเพิ่มพลังเข้าไปอีกเนาะ จะน้อยมัน
บวงมาไหนหนิง
นี่บวงอยู่นี่ พอแล้วมีแล้ว ข้าวคั่ว
ยำมือตัวนี้ มันบ่เป็น อันนี้นะ
นั่นแหละ
เนี่ยแจ็คผู้อื่นยังไงให้กระเบื้องตีข่อย ให้แต่ละมือเอาเขาอยู่ซื่อๆซั่นบ่
เอาก็บ่ได้ว่าย้านกินบ่อิ่มบ่ได้ว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก นั่งแคกๆๆ
ว้ายเจ้าไหน อันนั้นรังแคกูสิหล่นใส่
ร่นเอาอันขี้เหงื่อมันขึ้นมา นั่งกวากกวากมันจะขี้ดิน
ว่ามันก็อยู่ลุม
ก็นั่นแหละจังหวะ
ไอ้ถอกใส่หมด
<laughs>
ว่าอยู่ซื่อๆดอก
อืม นี่เนาะ
อืม ได้มาทานแล้วนี่ หอมแต่ลูกอยู่แม่นเลย
เบิ่งเขาหมดกะมันเบิ่งบัดนี้
โอ้ ยังกระล่นขึ้นมาอยู่ <laughs>
พอบาดนี้
แม่นบ่
บ่แม่นจังไดเบิ่ง
ท้องถิ่นก็ต่างเอิ้นต่างเว้าเด้อข้อยว่า
คำศัพท์เนาะ
คำศัพท์ เป็นเงินบัตรบึกคามดอกว่าเออข้อยว่า
แน่เนาะ ยังเนาะ
เอาแก้วจูงหมาบ่เว้ยเฮ็ดซ้ำแก้วจูงหมาบ่เหรอ
อืม
มาเลย
ใส่
แนวใดดอกแก้วจูงหมา
จางเกลือ
พักบ่ให้มันแหลกให้มันยังเป็น
อืม
กินลงต้องก็หานะ
หาพ่อสิซื้อบ่ได้เสียนะ
เอาเลย
เนาะ
ก็ส่งเขาพอแห้ง้
โอ แล้ว
โอ้ มันบ่มีอันแบต เท่านั้น
แวด
แบตบ่เบิดบ่ถือ ถือนะ
ยุ่งลายเด้อมัน
นี่หายแล้วนี่
แล้ว
ใจเย็นๆนะพ่อน้อยเอ้ยเว้าหยอกกันซื่อๆ
หมด มันหยอกได้
ไปเหยียบกบมังม่วงข่อยเด้อ ไปหาดิน
<laughs> หยอกอย่าหายเลยติ อืม
ขอ
ใส่
แดกน้อยนึง
บนนั้นเอาอีกแล้ว
ใส่หลายๆเด้อมันจั่งบ่คาว
ใส่บักพริกอันนี้วะ
ว่าหยอกกันก็หายก็ยืนกันบ่ได้เท่านั้นแหละ
เออ พริกนี่ก็ใส่แหน่จักหน่อยนะพ่อน้อยให้มันแบบสีสันมัน เนาะ
ได้สิเป็นหยัง
ได้เนาะให้แบบสีสันมันลดแบบ นะบ่ได้ใส่หลายดอกเราก็ใส่ส่ำ
เนี่ย
<laughs> แหนม <laughs>
เอา พอ จังไดเด็กน้อยกินบ่ได้
อืม แม่นคำเลาแล้วนะ
บ่ได้กินดิบ
ผมเอา ผมเอา
อืม
กินดิบก็ขวเองเด้อ
อืม
ไปได้กินแก้วกระแดกเหนียวหนึ่งครับ
อืม มีพริกดิบแบบมันตาคักอยู่ดอก
หนึ่งยอดมันอื้อโอ้ยเนาะ
อืม
เป็นปีแน่
เออนะอยากกินแบบธรรมชาติอีกจักมื้อแบบ แจ่วปลาหยังหั้นนะ
ปลากระเต้าบ่
ฮะ
แจ่วปลากะเต้านึ่งผักยอดอื้อหั้นนะ
ก็ซื้อมาเต
ซื้อหยังอีก
หึ
ซื้อตัวใด
ฮะ
แจ่วพริกก็เอามาแล้วเด้พริกดิบ
กระเต้าได้มี
กะเต้าก็มีแล้ว
ใช่
ใช้แล้วกะเต้าพ่อใหญ่
ปลาแดกเหนียวหั่นเด้
เนี่ยว่าบ่ถึกสูตรข่อย
บ่ถูกบ่
บ่เป็น
ว่าน่ะ ปลากะเต้าแนวใดซะ
ฮะปลากระเต้า อันนี้ปลาแดกเหนียว
โอ้เอาปลากะเต้าอะ
ป้าแตบอันนี้เคย
โอ้
ปลาแตกปลาแตก
แกล้ง เป็น
เออ
แกล้งไม้นะก็มาพางปิ้งก็
เว้า
โอ
ตั้ม้
ปลาแดกเหนียว
ปลา
อืม
แล้ว
กระเต้า
เนี่ยปลากระเต้ากระตัง
แนวนึงเขาใส่กระบังแบบ
แจ่งปลาแดกเหนียวหั้นแหละเอาเว้าสิซะ
ปลาแตกปลาแตก
เออ
ปลา
เนาะ
ปลาฉอย
เอาสิเบิ้ง
เอาแล้วนะ สำหรับเชฟจะอย่างสิซิม
หลายๆเด้อ บ่กินดิบบ่หลายเด้อ
กินดิบบ่หลายดอก ส่วนหลายมีแต่พาเฮานี่แหละกินดิบ
เอา อย่าติกันนะ
เรียบร้อยแม่นบ่
ปลาแดกมันบ่แซ่บ
เอาอีกแล้ว
นี่แต่ปลาแดกบ่แซ่บแนวใดมันสิแซ่บโว้ย
อันนี้แซ่บแล้ว
แล้วว่าติว่าชุดก่อน
เรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะเอาไปคั่ว
ยังบ่